แล้ว
คนนี้จะแต่งแน่
ไม่แต่งแน่
คนไหนจะแต่ง
คนนี้
เริ่มมาเกือบชั่วโมงแล้วพี่ต้องไปค่ะ
เล็กเล็กเข้าไปก่อน
เยอะต้องเข้ามาอีกเปล่า
ซีรีส์ไปแล้วนะทุกคน ซีรีส์รักโรแมนติกใช่ไหมคะ
ครับ
แนวนี้เลย
มันถึง
Crash Course in Romance ครับ
พระเอกของเราเป็นยังไงบ้างเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ พระเอกจะเล่าให้ฟัง
เปิดหัวให้เฉย
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคะ
ที่จริงเป็นเรื่องราวของติวเตอร์กับแม่ค้าขายไก่ที่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวครับ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องราวมันจะเกิดจากการที่คุณแม่เนี่ยต้องพาคุณลูกไปหาอาจารย์ติว แล้วก็เลยเกิดเรื่องราวพัลวันพันตูกันเกี่ยวกับเรื่องติวเตอร์ครับ
ก็คือจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในสังคมของเราครับผมซึ่งจริงๆจะเป็นรีเมคจากเกาหลีเนาะแต่ว่าก็คือจะพอมาเป็นเวอร์ชันไทยก็จะเปลี่ยนบริบทให้มันเข้ากับของคนไทยมากขึ้น แล้วก็เป็นเรื่องจริงที่แบบทุกวันนี้เด็กที่จะเข้ามปลายหรือเข้ามหาลัยก็ตามเนี่ย ต้องแบบแข่งกันต้องติวต้อง สู้ต้อง แย่งชิงกันเยอะแยะมากมายครับผมก็เลยเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การศึกษาไทยกับการศึกษานอกโรงเรียนด้วย แล้วก็ยังมีเรื่องราวของเนี่ย ความสู้ชีวิตของเอเธอร์หรือว่าแม่ค้าขายไก่ทอด ที่ต้องแบบดิ้นรนเพื่อให้ลูกได้ ติวกับครูที่เก่งๆอย่างผมครับผม
ไอเชอร์เรื่องนี้เล่นเป็นคุณแม่
ใช่ค่ะ
ที่ต้องสู้ชีวิต
ที่ต้องสู้ชีวิตด้วยฐานะการบ้าน ฐานะทางบ้านคือเป็นคนแบบไม่ค่อยมีเงินเท่าไหร่เราก็เลยต้องขยันทำงาน เพื่ออยากให้ลูกแบบได้เรียนสูงๆได้เรียนกับครูติวดีๆค่ะ
ความเป็น character เนี้ยมันยากไหมเพราะว่าต้องเป็นแม่ด้วยต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะยังไม่ได้มีประสบการณ์ตรงนี้
ไม่ได้รู้สึกว่ายากค่ะ เพราะด้วยความที่เป็นแม่ลักษณะเป็นเหมือนเพื่อนกันมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ feel เหมือนแบบน้องสาวอะไรอย่างเงี้ยได้เลยค่ะ
แต่ก็ยังเป็นคุณแม่สวยนะคะในเรื่อง
ครับ
ที่จริงมันมีความลับแม่ลูกอยู่ครับ แต่ยังเล่าไม่ได้
ใช่
ต้องปิดไปก่อน
อันนี้เป็นเขาเรียกอะไรเป็น ปมในเรื่องหรือว่าเป็นไคลแม็กซ์
เป็นปมหนึ่งในเรื่องเหมือนกันครับที่รอคลี่คลายอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเราคือเรื่องนี้มันจะเล่นเรื่องของแม่กับลูกเยอะ
ค่ะ
บ้านเนเธอร์ก็เป็นบ้านหนึ่งที่เราจะแสดงให้เห็นว่าเป็นบ้านแม่เลี้ยงเดี่ยวในปัจจุบันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับก็จะมีบ้านของอย่างเช่น ของที่วันใหม่เล่นก็จะมีคุณแม่อีกแนวหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ละเรื่องแต่ละบ้านจะมีคุณแม่คุณพ่อคนละแบบกันเพื่อสะท้อนสังคมไทยทั้งหมดอะไรเงี้ยครับ
วันใหม่ในเรื่องรับบทเป็นอะไรคะลูก
รับบทเป็นเทนค่ะ ก็เป็นเด็กที่ชอบค้นหาตัวตนค่ะ เป็นเพี้ยนเพียนๆนิดนึงติดตลกค่ะ
ซึ่ง character คือไม่ได้เหมือนวันใหม่เลย
เป็นตัวเองเลย
เป็นตัวเองเลย เล่นยากไหมหรือว่าขอคำปรึกษาพี่ๆไหม
ก็วันที่จะมา cast อะค่ะก็เฮียก็ช่วยค่ะ
เฮียคนไหน
เฮียบอยเฮียบอย
เฮียบอยช่วยอะไรคะ
เฮียบอยช่วยบอกว่าต้องโฟกัสอะไรยังไงต้อง
เฮียบอยเนี่ยนะ
ใช่
เชื่อเฮียบอยเลย
แล้วได้เล่าไหมว่าแบบร่วมงานกับพี่อเล็กเป็นไงบ้างได้เล่าให้เฮียฟังไหม
ยังไม่เจอกันยังไม่เจอกันในเรื่องครับยังไม่เจอกันในเรื่อง
เสียดายไหมไม่ได้เจออะ
เป็นเด็กที่ ซนๆนะคะ นิดนึง
แล้วการถ่ายทำเรารู้สึกว่ามันราบรื่นไหมคะ
ราบรื่นค่ะ เพราะว่ามีผู้กำกับที่ดีมาก
อายุเท่าไหร่เนี่ยอยู่เป็นแล้วอ่ะ
แล้วมีกลับไปเล่าให้เฮียฟังไหมว่าแบบเฮ้ยวันนี้เป็นเล่นยังไงนะหรือเฮียมาตามมากองบ้างไหมคะ
ก็เฮียมีมากองค่ะ มาแป๊บหนึ่งเพราะว่าเฮียก็ต้องไปทำงานเฮียเหมือนกันใช่
รอติดตามเนาะบทบาทอีกบทบาทของวันใหม่ character ต่อไปค่ะ
ครับ
ในเรื่องเล่นเป็นอะไรเอ่ย
ส้วมครับเล่น
ไม่ใช่เล่นเป็นส้วมเหรอ
ชื่อ อธิบายก่อนเผื่อพี่เขาไม่แน่ใจว่าชื่อส้วมสุขพัฒน์นะครับรับบทเป็นพี่ชายของคุณเอสเตอร์นะครับ ในเรื่องนี้ผมก็จะมีความไม่สมบูรณ์บางอย่างนะครับ เป็นโรคโรคหนึ่ง
บอกได้
ซึ่งผมในเวอร์ชันเกาหลีเนี่ยบทผมจะเล่นเป็นโรคออทิสติกใช่ไหมครับ แต่ว่าพอมาเป็นเวอร์ชันไทยเนี่ยจะปรับมาเป็น stroke ครับ ซึ่ง stroke เนี่ยเล่นยากมากครับ คือ ตอนนี้ผมยังไม่ได้เริ่มถ่ายแต่ว่าผมมีไปเวิร์กช็อปกับคุณหมอคุณหมอเล็กแล้วครับ ก็คือเหมือนแบบว่าผมจะใช้ขา คุณหมอเราเป็นหมอไหม ไปกับคุณหมอแล้วก็เหมือนต้องจินตนาการว่าเหมือน ร่างกายบางส่วนของเราใช้การไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นการเคลื่อนไหวมันก็จะ ยากครับ ถือว่าเป็นการพลิกบทบาทครั้งสำคัญ ซึ่งใครบอกว่าสำคัญผมเองครับที่บอกว่าสำคัญไม่มีใครบอกว่าสำคัญเลย ครับผมแล้วก็ ใน เรื่องนี้มันก็จะเห็นความไม่สมบูรณ์ของแต่ละตัวละครเยอะเลยครับ แต่ว่าในความไม่สมบูรณ์ของชีวิตคนเนี่ยมันจะมีแง่งาม ที่ทำให้คนดูดูแล้วมันรู้สึกว่าเออถึงมันไม่สมบูรณ์แบบแต่ว่ามันแบบมันชุบชูจิตใจเวลาเราดู มั่นใจว่าซีรีส์เรื่องนี้มัน สีไม่ฉูดฉาดแต่ว่ามันกลมกล่อมจากที่อ่านบทมาใช่ไหมครับพี่ตุ๋ย พูดเกินจริงไหมครับ
ศัพท์แต่ละคำแง่งามชุบชูอะไร
อ่านนิยายเยอะอ่านนิยายเยอะ แล้วอันนี้ครับ
ในเรื่องเป็นไงบ้าง character ในเรื่อง
character ชื่อนิดหน่อยค่ะ แค่ชื่อนะคะที่เหลือคือไม่นิดเลย นั้นว่าสำหรับงานนั้นว่าตัวนิดหน่อยเป็นเหมือน represent คำว่า supporter ถ้าให้นึกภาพเหมือนแบบว่า พี่ๆน่าจะมีแบบเพื่อนสนิทสักคนหนึ่งที่เหมือนพร้อมจะลุยไปกับเราในทุกๆอย่างทุกๆวันเรามักจะมีเพื่อนที่เหมือนแบบคบกันมานานแล้วอะไรเงี้ยแล้วเหมือนประมาณว่าคือนางเอกอ่ะเขาต้องผ่านอะไรที่มันเยอะมากและความ tough ของเขาอ่ะเขาจะมีนิดหน่อยที่แบบคอยอยู่กับเขาเสมออะไรเงี้ยเหมือนกับว่ารักมากกว่าแบบเพื่อนไปแล้วเหมือนเขาเป็นครอบครัวเราไปแล้ว
จริงไหมครับพี่ตุ๋ย
แล้ว
ครับ
เรื่องนี้ถ่ายกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะถ่ายเสร็จยัง
มันเกือบจะถึงครึ่งทางแล้วครับ ก็เหลือ
ใช่เหรอครับ
ครับมี
พระเอกบอกใช่เหรอครับ
มีคนหนึ่งเขาชอบบทเขาใช้งานเขาหนักอะไรเงี้ย
เอ๊ะสอ
คนนี้เหรอคะคนไหนคะ
คนริมสุดนะฮะ ที่เรารอ
อ๋อผมเหรอ
เฮ้ยแต่เล็กเขาทุ่มเทมากเลยนะครับเรื่องเนี้ยคือเขา
ยังไงบ้าง
ลดน้ำหนักเพื่อ
อ่า
อุ้ย
อ๋อเออใช่
ใช่ใช่
เพื่อเขาเป็นนักแสดงแบบสายรางวัลแล้วครับต่อไปเนี้ยอเล็กธีรเดชอะคือเขาจะไป go ทางนั้นแล้วเพราะว่า หุ่นของเขาเนี่ยเพราะตามบทเนี่ยบทนี้จะต้องผอมใช่ไหมเหมือนแบบว่ากินอาหารไม่ค่อยได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่เพราะตามบทอะคือเป็นคนที่เป็นจะเป็นคุณครูติวเตอร์ที่ มีปมบางอย่างทำให้แบบกินข้าวไม่ลง
อ่า
ร่างกายอ่อนแออะไรเงี้ยเป็น feel เป็นซึมเศร้าประมาณหนึ่งก็เลย จะ ต้องผอม
เราเลยตั้งใจลดเพื่อให้สมจริงเลย
ใช่ผมก็เลยตั้งแต่วันแรกที่ไปคุยเรื่องเนี้ยตอนนั้นผมหนัก88ผมก็เลยผมขอ2 เดือนก่อนเปิดกล้องผมลด10 โล
ซึ่งตอนนี้ก็ทำได้จริงใช่ไหมคะ
ตอนนี้หนัก88เท่าเดิมล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น ตอนนี้หนัก77 78ครับ
อ่ะ ฝากค่ะจะได้ดูเมื่อไหร่คะปีหน้าไหมหรือว่าปีนี้เลยเอ้ยปีหน้าไหม
ปีหน้าครับน่าจะปีหน้าให้เอสเตอร์ฝากกัน
ไอเซอร์ฝากครับคุณแม่
ได้ค่ะ ก็ฝากติดตาม เรื่อง Crash Course in Romance ด้วยนะคะ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สะท้อนสังคมได้ดี แล้วก็เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในสังคมเราค่ะ ก็รับรองว่าสนุกแล้วก็ให้แง่คิดดีๆ หลายอย่างเลยค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ฟังดูเหมือนเครียดแต่จริงๆเป็น romantic comedy นะครับ
โอเค
พระเอกเราหล่อ
ครับ
ค่ะ
มาก ค่ะ
อันนี้แว่นผิด
ใช่ค่ะแว่น